เย่ วัดไผ่ล้อมไม่ใช่นครปฐมไหนเฟิร์สรีวิวดิวัดนี้เป็นยังไง
ก็ตอนแรกชื่อวัดไผ่ล้อมก็นึกว่าอยู่แถวนครปฐม
<laughs>
ไม่นึกว่ามีที่นี่เหมือนกัน
มัน
ก็เดิน
ต่างต่างจากตรงไหนวะไผ่ล้อม
มันก็ไม่เหมือนวัดมันเหมือนวัดทั่วไปแหละแต่ว่าบรรยากาศที่เราผ่านมาเนี่ยมันทำให้วัดนี้ดู
ดูมีดูมีอะไรแต่เอ้ยไหนก็เป็นก็เป็นเจดีย์ทรงมอญเหมือนเดิมตรงเนี้ย
ดูดูมีอะไร ก็อยู่บนเกาะเกร็ดเป็นมอญหมดเลย
มันเป็นไทยเออไทยมอญตอนนี้เราอยู่ไหนแล้ววะ
อืม
วัดไผ่ล้อมแต่อยู่เอ่อไหนนี่นี่
นี่นี่ เมื่อกี้เรามาตรงนี้เราอยู่วัดนี้เราเพิ่งมาตรงนี้เองกันดิ
ใช่เหรอ
เมื่อกี้เราอ้อมเฮียแหละอ๋อเราอ้อมชุมชน
ใช่เหรอ
เมื่อกี้เราเข้าเข้าชุมชน แสดงแสดงว่าเราต้องย้อนกลับไปนะหรือว่าต้อง
ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยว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 ไปตามทางนี้ต่อ
ทางนี้มันก็กลับไอ้นี่ดิ
กลับเลย
กลับเจดีย์เอียงเมื่อกี้
ไม่หรอก เชื่อกูดิกูพามาถึงนี่
อ่ะเชื่อการครับเชื่อการ
เชื่อกัน จักรยาน
กูเห็นร้านก๋วยเตี๋ยวหอมๆเนี่ยจะจัดเลยไหมล่ะ
เดี๋ยวขอเข้าไป
เออ
ฟุตเทจนิดนึง ตรงนั้นมีร้านก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมที่มึงบอกป่ะมึงนำ
ตรงนี้นะออกไปหน้าวัด
แค่ใช่ออกไปดูไงมึงนำถ้าไม่ใช่มึง <laughs> เข้าไปปิด ก็ปั่นไม่รอคนถ่ายเลยแม่งเอ้ยได้เหงื่อเริ่มร้อนแล้วแหละ ปิด นายไปทางนั้นแหละ น่าจะมีของอยู่ร้องแถวเนี้ย หิวก็หิวอยู่อะ ถ้าแต่คนอยากกินไหมเพื่อน โรงงานนะเอ้ยมึงเบรก จะเลี้ยวไหมล่ะ ฮะ ไม่เข้า <laughs> นึกว่าจะเอาไซเควสอีกอะ เฟิร์ส โซนนี้เหมือนสนามหลวงสองแล้ววะ เหมือนเหมือนเหมือน แถวนี้ก็โอเคนะมันเย็นๆดี อารมณ์เหมือนสนามหลวงสองเลย มันมันมันหลุดมันหลุดจากเมื่อกี้มาเยอะอยู่อะ
แย่เว้ย น่าจะร้านค้าเปิดเยอะอยู่อะถ้าเสาร์อาทิตย์อะ
ถ้าเสาร์อาทิตย์นะแต่ว่าวันนี้วันอะไร
วัน ก็สมควรแล้วแหละที่ข้ามจักรยานมา
ก็โอก็ดีกว่าเดินคงเดินขาลากอะ มึงจอดช่วยบอกกูด้วย เฮ้ยก๋วยเตี๋ยว
มีก๋วยเตี๋ยวป่ะครับ
มีก๋วยเตี๋ยวไหมครับร้านนี้แหละหิวแล้ว โว้ย ริมน้ำอากาศดีๆถ้ามีเบียร์หน่อยนี่ก็โอเคเลยเฮ้ยกองกอง กินด้วยกันไหมครับ
มึงเลี้ยง
<laughs>
โหโคตรได้เลย
ได้ไหม
ชิลแอทท่าน้ำนนท์
เอ้ยท่านนนท์ท่านนนท์ท่านนนท์ฝั่งนู้นไหมอ่ะ
เร็วอ่ะ
ที่เราไป บอกว่าไม่มีเรือค่ะ เจ็บใจที่หายเลยนี่ก็เป็นร้านอาหารร้านเดียวที่เราเจอแล้วก็เปิดส่วนไอ้ร้านนั้นก็ปิด
เอาก๋วยเตี๋ยวมาก่อนผมจะอัพ story
อัพ story นะ
เอาครับ
เอาทุกอย่างมึงเนี่ยร้านค้าเขาไม่ค่อยเปิดวันจันทร์เหรอครับเข้าวันธรรมดาเขาไม่ค่อยเปิดใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเปิดเฉพาะเสาร์
คือคนมันเยอะกว่าหรือ
ใช่เสาร์อาทิตย์คนเยอะ มันเป็นร้านค้าข้างนอกมาขายในเนี้ย
อ๋อเป็นราคาข้างนอกมาตอนนึกว่าข้างในคนข้างในเขามาขาย
คนข้างในน้อย
เห็นมันเห็นเป็นชุมชนพอควร
คนส่วนมากจะขายเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์คนเยอะวันธรรมดาคนน้อย
อ๋อแต่ก็ยังมีคนมาปะปาย ผมเห็นผ่านมาขับมาเห็นเป็นชุมชนนึกว่าแบบมันเป็นคนในชุมชนมาขายของเงี้ย
ก็มีบ้างนิดหน่อยี
อ๋อ ก็ม บ้างอะฮะ
จ้าแต่ว่าจะไปกินข้างนอกเยอะ
อ๋อนึกว่า อ๋อครับ มามาโดนก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่า หิวแล้ววะ มึงยังไม่เลิกอัพอีกเหรอ
มีเพิ่งรับ
เพิ่งอัพด้วย เรามีก๋วยเตี๋ยวน้ำตก เส้นเล็ก หนึ่ง อี เอ ไม่ผักด้วยน้ำตาลประมาณนี้ เฟิร์สสั่งอะไร
ฮะ
มึงสั่งอะไร
เล็กหมูอะ
เล็กหมูเส้นเล็กหมูกูสั่งเส้นเล็กหมูมึงมึงนี่
กูเอาผัก
มันต่างกันแค่ผักนี่นะเฟิร์สต้องโดนก่อนเหรอมึงอะเฟิร์ส มึงไม่ปรุงเหรอ
ชิมก่อนกูชิมก่อนกู
อ๋อชิมก่อนปรุงว่ะ
ใส่พริกไปอย่างเดียวก็พอแล้ว
เฮ้ย แสดงว่าของเขาดี
ไม่พลาดตาถึง
เออ ชื่อร้านอะไรวะ <laughs> ไม่มีชื่อร้าน
ต้องถามชื่อป้า
ไม่มีชื่อร้านว่ะแลนด์มาร์คก็ไม่มีเอาเป็นว่าร้านที่มาอยู่ตรงข้าม องค์พระนั่นคือร้านนั้นแหละนะลองมาดีกว่าวะ
มีตู้ เอ ที เอ็ม ไหมเนี่ยบนเกาะเนี่ยน่าจะเสียเยอะแล้ววันนี้ <laughs> แดกอย่างเดียวรีบแดก
คือกินนี่
หมายถึงถ้าเรามาเสาร์อาทิตย์เนาะ
เสาร์อาทิตย์เนี่ย
ได้แวะหลายร้านแล้วแหละกูว่า
คงคงไม่น่าคงไม่น่ารอดจนถึงร้านนี้หรอกกินอะไรต้องกินน้ำซุปเว้ยนี่คือหัวใจหลัก ฟังด้วย
เรื่องจะ
ว้า
เสียง
ได้อยู่ นี่คือการทำร้าย คน ดูยามดึก Fuck you
มีเรือด้วย
มีเรือด้วยแถวนี้มีแถวนี้คงมีเครื่องบินมั้งไอสัตว์ ฟังนะเว้ยฟังมึงฟังเสียง ที่ต่ำไม่ขึ้นเลย
อ้าว ฝาเป๊ปซี่กูไปไหนวะ
อ๋อ ตอนนี้นะฮะ งบโดนเริ่มหมดไปแล้ว หาไม่ไปถึงล้านไม่ล้านเดียวเองนะ
แสดงว่า ก๋วยเตี๋ยวชามนี้แค่สามสิบกว่า
ทำไมสามสิบ
ก็รวมน้ำอีกสิบบาท
อ๋อน้ำเออลืมน้ำด้วยว่ะ
เออ ก็ไม่แพง
สามสิบเออกำลังจะต้องเล่นก๋วยเตี๋ยวชามสี่สิบ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุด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 เรามาดูหางกัน คุณอยู่นี่กูมาได้ไม่ถึงครึ่งทางไอชิบหาย
ชั่วโมงกว่าแล้ว
ชั่วโมงหนึ่งจากตรงนี้ กูอยู่นี่และมาถึงนี่กูอยู่แค่นี้เอง ไอ้เหี้ย มึงกว้างวะ
มึงไปทำอะไรอยู่วะเนี่ย
เออกูทำอะไรอยู่วะ
แม่งยังเหลือทางเป็นรอบยังเยอะเลย
ชั่วโมงหนึ่ง ถ้ากูทัวร์นี่กูหมดกี่ชั่วโมงเนี่ยโอ้ชิบหายยังไงวะ วันนี้จะครบไหมโอ้หนึ่งก็จะเต็ม โอเคเหลือตรงไหน <laughs> เหลือที่ไหนบ้างไปหนึ่งจะเป็นสถานีอนามัยแล้วก็แปลงสาธิต วัดสารกุลเออนึกออกแล้วเกาะที่ชื่อเป็นเกาะรอห้าตั้งชื่อว่าเกาะสารกุล
อ๋อ
เออไปตามชื่อเกาะ แล้วพอแมงเอ้ยเรือยาว แล้วพอเออเดี๋ยวถ่ายกดไปแล้วเดี๋ยวไป ไอเออนึกออกแล้วไอเกาะเนี่ยมันชื่อเกาะสารกุลรอห้าคนตั้งให้แล้วพอ มีอำเภอปากเกร็ดปุ๊บก็เลยตั้งชื่อเกาะเกร็ดแค่นั้นเองตอนนี้ก็เหลือสถานีอนามัยแปลงสาธิตวัดสารกุลสถานีอนามัยทำไมสองไทยอยู่วะ
คืออ๋อมันกว้างไงมันกว้าง
มีอบตด้วย
จะไปทำไมครับมึงจะไปเปลี่ยนชื่ออะไรครับ
ก็ขอมาจดทะเบียนสมรสที่นี่
เออ อยากใครวะ มองคำเชี่ยอะไรล่ะ
แล้วก็มีวัดจิมลีแล้วก็บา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 เออเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคประมาณนี้
อ๋อ
โอเคคงจะจบอีกสักแปดชั่วโมง
ดูทางคดเคี้ยวมาก
ปลาไหลคดเคี้ยวที่เรือรถ
ไปเถอะ
ฮะ สามโลชิวๆหน้ากูย่อยพอดีอ่ะ เดี๋ยวเฟิร์สไม่ขึ้น <laughs> ไม่ขึ้น ครับ พระแม่ตะเคียน เฟิร์สต้องขับเร็วๆเฟิร์สตรงนี้กูขึ้นไม่ได้
ยางหลังไม่แบน ตีแล้วหลังไม่
ไม่คือยางหลังไม่แบนลุงมึงไม่สูบยาง เฟิร์ส ก็รู้ว่าเร็วแต่ไม่ต้องเร็วขนาดนั้น ไม่รอกูเลย นะครับ
อะไร ไม่เดี๋ยวก็พวก detail ยาบริษัทยา
โอ้โห
ว่าอะไร
ว้าว เฮ้ยเฮ้ยพ่อใจเย็นกูไม่บอกกูจุดทำไม
กำลังหลงอยู่
ไม่กูก็ไม่ได้เอากล้องแพนเข้าไปไง
มันสวยนะน่าเข้าไปอยู่นะ
มันเป็นเดี๋ยวเล่าให้ฟังก็ได้มันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรวินเทจ มีของเก่าโอ้ย มีแมลงชนหน้า
แถวนี้ระเบิดเยอะระวัง
เออไม่ได้รถลงช่างหัวลง
เออเดี๋ยวแม่งเลย
ยางไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลังหลังเข้าหลังหลังหลังมาหลังมา
เอาไว้วะ
เดี๋ยวหลบหลบเข้ากันหลบหลบเข้าหน่อย ไอ้เปิดเบรกกูไม่ดี เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไม่ได้ กองกูแพนเลย เดี๋ยวนะปรับปอนโอเค
โอ้เบรกกูไม่น่าจะทดสอบก่อนแล้ว
เออรู้สึกวันหลังวันหลังเลือกเบรกดีๆ
ทั้งคาวทั้งหวานเราก็ไม่อยาก
อืมเริ่มเข้าเริ่มเข้าความอีสานเข้าไป นิดนึง เออเริ่มอีสานแล้ว โทษนะครับเดี๋ยวนะครับ เจ้าหมา อ้าวเงี้ยตรงนี้เลย คือตรงเนี้ยมันได้ความเป็นอีสานคิดถึงแบบ นี่ถึงอำเภอแล้วกูผ่านมาตั้งนานกูถึงถึงอำเภอ
อ๋อนี่ทำไม
อำเภอเอ้ยเอออนามัย <laughs> อำเภออะไรวะ
บอกเจ็ดเล็กขนาดนี้ไม่เอาเอาเมียเพิ่มอีกอ่ะ
<laughs> กู กูพูดผิดไม่ได้เหรอ
ส่งไป
วัดเออตรงไปตรงไปใช่ถูกต้อง ของแท้ เจ็บเมื่อไรก็ท้ายา นี่บอกแล้วทีนี้มันโซนเหมือนเหมือนมาเที่ยวแล้วแม่งแบบอะไรนะ มีมือมีหมู่บ้านสี่
มาก๋วยเตี๋ยว
ใจเย็นก๋วยเตี๋ยวเรือ กูดูทรงนั้นไม่น่าใช่ น่าจะปิด พูดไม่จบเลยคือจะพูดว่าอะไรนะ คือมันเหมือนว่ามาเที่ยวมาเที่ยวแล้วมาสี่สี่ภาคอ่ะ คือมันไปตรงไหนมันก็ได้กลิ่นอายคนละที่กันอ่ะ มึงฟังกูไม่ได้เฟิร์ส
ของอยู่เอานึกว่าพูดแต่กล้อง
เออ ก็พูดกับมึงด้วยเนี่ย
อ๋อ มันก็ใช่มันเราเห็นตั้งแต่ภาคกลาง อีสาน ภาคใต้คืออะไรวะ
ใต้ไม่รู้อะแต่ว่าไม่รู้ว่ะเพราะรู้สึกมัน ไอ้เมื่อกี้มันเหนือป่ะไอ้ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเราเมื่อกี้
เออ
เออไม่รู้ว่ะแต่ว่าเมื่อกี้อีสานแน่นอน มันเหมือนมาเที่ยวได้สี่ภาคเออว่ะเจ๋ง ถ้ามาเสพบรรยากาศมันได้ของกินก็โอเควันธรรมดาก็มาได้ นี่คือคำพูดปลอบใจของกูนะ
อืม มันธรรมดาถ้าถ้าจะมา
ก็ต้องมาอย่างเงี้ยแหละมึงอย่า
ถ้าอยากได้ความสงบมึงก็แลกด้วยไม่มีอะไรกิน
<laughs> หาของกินมาเอง
เออแต่ถ้ามึงอยากมาหาของกินมึงก็
เสาร์อาทิตย์นะฮะกลับมาอยู่นะครับตะเลิก
เออ ก็เห็นแบบร้านปิดเยอะมากแต่ถ้าเปิดดูน่าจะคือครับอุ้ย
เรียกว่าเรียกว่าไม่เปิดกันเลยดีกว่า
มีโฮมสเตย์ด้วย
ไม่เรียกกระท่อมบอกว่าวะ เออกระท่อมกระท่อมหมดแล้ว กระท่อมนี่ไว้เคี้ยวน่าใบกระท่อม
เฮ้ยอะไร ไอ้เด้งฉกเห็นเลย
<laughs> คือทางมันคดเคี้ยวที่เลี้ยวรถมากแต่ว่าเราตรงไปแล้ว การจะได้แบบมันปลอดภัย ทั้งตัวกูและตัวมึงเอง เข้ามาก็เจอร้านข้าวอยู่นี่หว่า กูไม่น่ารีบกินเลย
เฮ้ยแต่แต่อร่อยด้วย
ไม่แต่เออใช่อร่อยอร่อย
แต่ว่าก็ไม่รู้อาจจะอร่อยกว่าก็ได้
ก็ไม่รู้
ผมตังค์ไม่มีแล้ว
<laughs> save แล้วตอนนี้ save แล้วไม่ไหวแล้วเห็นลายกล้องกันอย่างนี้เลย
เป็นเดือนไม่ใช่เดือนนะเป็นปีนะ นะ
จะเล่นอะไร
ไม่ไม่พูดเฉย
ผมแป๊บเดียวนี่สิบนาทีแล้วเนี่ย
กล้องเต็มแล้วนะ
ปั่นยังไกลได้อีก ยังปั่นไกลได้อีก
คือหลังจากสถานีอนามัยแล้วจะไม่มีแลนด์มาร์กอะไรแล้ว
เออ มีแต่คนแก่นะคะเนาะ
ไปหลบหลบซ้ายอ่ะ
ชิบหายแล้วใส่ตะกร้อครอบปากด้วย
อ่า
กัดเราไม่ได้หรอก
แต่มันก็เกิดได้มันน่าอยู่เที่ยวนะวะ
มึงจะปั่นหนีกูเดกัน <laughs> โอ้แก่แล้วไม่มีพิษภัย
ไปเลยฉีกก็ออก วิ่ง ทิ้งจักรยาน
โอ้โห
มีเบียร์ขายด้วยเหรอเฟิร์ส
ตังอ่ะ เอาจริงได้นะเว้ยเป็นนั่งซดท่าเรือคนละป่องอะไรเงี้ย
แต่อย่าเพิ่งนะ
ค่อยว่ากันเที่ยวก่อน